Say la, listen, love me, la, listen, love me. Call me la, listen, love me, la, listen, love me. Oh, 알잖아 attitude, 뭐 더 어쩌라고.
โอ้โหยังมีกลิ่นไงอยู่เลย อยู่ตรงนี้นะเนี่ยนั่งมุมนี้เลยน้องลิซ่านั่งตรงนี้ Amazing จริงๆนะหลังจากลิซ่ามาร้านขายดีมากเลยนะครับจนเครื่องผมเนี่ยเครื่องดูดกลิ่นดูดควันทำงานแทบไม่ทันนะเปิดทั้งวันทั้งคืนเลยนะครับ สวัสดีครับขณะนี้ผมอยู่ที่โชคชัย4ซอย54นะครับ ร้านพลาญชัยนะครับเป็นร้านที่ดังร้านหนึ่งนะครับเป็นร้านอาหารที่ว่า ดาราลิซ่ามาทานนะผมก็ตามมานะครับแต่คือฮากันมากเลยว่าลิซ่ามาทานที่พลาญชัยนะฮะเพราะดาราระดับนี้มาทานเนี่ยไม่เบาครับถือว่าอร่อยแล้วก็เยี่ยมจริงๆร้านเปิดมานานเนี่ยครับคุณ
เปิดมาตั้งแต่ 2539 ค่ะ
อ๋อกี่ปี
ประมาณ 20กว่าปี
20 กว่าปี26 ปีโอ้เป็นร้านเก่าแก่เป็นร้านในตำนานนะเป็นร้านตั้งแต่สมัยคุณแม่นะ
สมัยคุณแม่เลยค่ะ
เป็น เป็นตั้งแต่คุณแม่เลยแล้วก็คุณจูนก็มารับช่วงต่อ
รับช่วงตอนนี้คุณแม่ก็ยังอยู่ยังทำอยู่
คุณแม่ก็ยังช่วยดูแลสนับสนุนลูกอยู่นะฮะแต่ความอร่อยก็ อร่อยเหมือนเดิมและยิ่งขึ้นไปด้วยก็ดังไปถึงต่างประเทศดาราระดับ <laughs> อินเตอร์มาทานนะฮะน้องลิซ่ามาทานนี่ทำให้แน่นร้านฮะผมจะแวะเข้ามาพูดคุยด้วยว่าไม่ได้เข้ามาไม่ได้เลยเยอะมากเลยคนนะผ่านไปผ่านมาเต็ม <laughs> แน่นร้านเลยนะ และที่นี่ดีอย่างหนึ่งครับระบบการดูดกลิ่นดูดควันของที่นี่ใช้บริการของพัดลมยี่ห้อ Hot Power นะครับ <laughs> ก่อนติดกับหลังติดเป็นไงบ้างครับ
ต้องบอกก่อนว่าก่อนที่เราจะทำตึกเนี่ยเราทำ ฮูดมาก่อนใช่ไหมคะแล้วก็มันมีปัญหาตรงที่ว่ามีปัญหาด้านหลังคือเหมือนกับกลิ่นมันดูดไปแล้วก็ไปอยู่ข้างหลังใช่ก็เลยแบบเรามีปัญหากับทางหลังบ้านเขาบอกว่าไม่อยากให้ฮูดอะไป
อ๋อ กลิ่นมันกลิ่นไม่หมด อ๋อ
กลิ่นไปออกข้างหลัง
อ๋อ
ก็เลย ให้พี่ทาง
ทางพัดลมโรงงาน Hot Power มาดูให้
ใช่มาดูให้แล้วก็คือปรับเปลี่ยนใหม่
ครับ ครับ
ตอนนี้ก็คือที่พี่แนะนำก็คือแบบตอนนี้คือดีมากเพราะว่ากลิ่นมันดูดไปแล้วมันก็มี
มีระบบการกรอง
การกรองแล้วก็คือ แบบในหมู่บ้านเราก็คือไม่มีปัญหาใน
ครับ
ด้านสิ่งแวดล้อมอะไรเลยอะค่ะ
ถือว่าดีมากนะครับนอกจากมีการดูดนะครับออกแบบที่พลาญชัยแห่งนี้อาหารดีอาหารอร่อยและยังใส่ใจรับผิดชอบต่อสิ่งแวดล้อมด้วยนะครับก็คือทำการดูดอากาศออกจากไอ้จุดที่มีกลิ่นมีควันครัวปิ้งย่างนะครับดูดพอดูดเสร็จก็จะมีตู้ในการกรองก็เรียกว่าตู้ Activated Carbon Filter กรองก่อนที่จะทิ้งอากาศออกสู่ชั้นบรรยากาศเป็นอากาศดีนะฮะนอกจากอาหารอร่อยแล้วก็ยังใส่ใจต่อสิ่งแวดล้อมก็น่าชื่นชมนะครับท่านใดที่ผ่านไปมานะครับที่ ตอลมโชคหรือว่า มาเขตใกล้เคียงมาธุระที่แห่งนี้นะครับก็แวะมาทานได้นะครับ
แถวโชคชัย 4เนี่ยค่ะ
ที่ร้านพลาญชัยโชคชัย4นะ
ซอย54
เดี๋ยวผมจะแชร์พิกัดไว้ที่ข้างล่างคลิปนี้นะครับสามารถกดมาตามลิงก์ข้างล่างนี้ได้เลยนะครับแต่ถ้าท่านเปิดร้านอาหารแล้วมีกลิ่นมีควันมีปัญหาก็ปรึกษาทางเราได้
ปรึกษาพี่ได้เลยแล้วก็ดีอย่างคือเวลามีปัญหาหลังการขายพี่ก็มาดูแลเรื่องระบบอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าคือต้องบอกว่าช่วงนี้คือช่วงแบบใช้งานเยอะมาก
ทางพัดลมโรงงาน Horse Power ได้ ครับ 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 ครับ
คือตั้งแต่น้องเข้ามาเนี่ยคือหนูเปิดตั้งแต่ตอนเที่ยงคือลูกค้าเยอะมากแล้วก็คือวันเสาร์ที่เปิดเที่ยง
อ๋อ ครับ
ก็เราก็ดูดตลอดใช้เครื่องตั้งแต่เที่ยงตนถึง 3 ทุ่ม
เดินตลอดเวลาเลยเดินเต็มพิกัดเลยนะ
ตลอดเวลาคือดูดตลอดเลยแล้วก็เครื่องก็ไม่มีปัญหาอะไรแล้วก็การ
ครับ
maintenance แบบว่าดูแลรักษาก็ดี
ที่นี่มีการ maintenance นะครับก็คือpreventive maintenance หลังจากติดตั้งเสร็จก็มีการดูแลรักษาตามเป็นช่วงๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องดูดวัดประสิทธิภาพลมนะก่อนติดตั้งเป็นยังไงบ้างหลังติดตั้งเป็นยังไงบ้างแล้วก็ใช้ไป3เดือนก็จะมีทีมงานมาดูแลให้ว่าสายพานหย่อนไม่ตึงไม่ยานไม่อะไรประมาณนี้นะแล้วก็ ความสะอาดของใบพัดเป็นไงบ้างมีคราบมีน้ำมันอะไรติดไหมนะครับแล้วไอ้แผ่นกรองตู้ activated carbon มีอะไรติดหรือเปล่านะมีประสิทธิภาพใบเป็นยังไงลมเป็นยังไงนะครับก็มีการทำเสร็จแล้วก็มีการล้างทำความสะอาดและเช็คประสิทธิภาพของเครื่อง จูนให้มันเข้าที่เหมือนเดิมเหมือนตอนติดตั้งใหม่ๆนะครับแล้วก็วัดปริมาณลมแต่ละฮูดแต่ละจุดว่ามันเป็นยังไงบ้างนะครับที่นี่ดีครับก็ติดตั้งถูกต้องตามระบบนะครับรักษาสิ่งแวดล้อมนะครับดูแลสิ่งแวดล้อมใส่ใจต่อสิ่งแวดล้อมเราไม่ใช่ว่าเราขายดีนะขายอย่างเดียวแล้วก็กลิ่นอะไรหรือว่าควันอะไรมันกระทบกับ
ใช่เราต้องดูแล
สังคมสิ่งแวดล้อมใช่ไหม
ในหมู่บ้านเราก็ดูแลเพื่อนบ้านด้วยตอนแรกที่ว่าคุณป้าข้างบ้านเขาก็กังวลว่าเอ๊ะมีปัญหากับเครื่องดูดไหมอยู่ข้างๆบ้านเขาอะไรอย่างเงี้ย
ดูแลเพื่อนบ้าน อ๋อ
พอคือไม่มี
เขาคงกังวลว่าติดแล้วเสียงมันจะดังอะไรอย่างเงี้ย
คือก็ไม่มีเสียงไม่มีอะไรเลยก็คือว่าเขาก็ใช้ชีวิตได้อย่างปกติแล้วก็ใส่ใจสิ่งแวดล้อมด้วยก็คือกลิ่นควันไม่ได้ไปหาเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ก็ที่นี่ใช้พัดลมแบบ belt drive นะฮะแล้วก็หมุนด้วยรอบต่ำเสียงมันจะเบามันดูดกลิ่นได้ดีดูดแล้วไม่พอก็ไปกรองอีกทีหนึ่งแล้วก่อนทิ้งสู่ชั้นบรรยากาศ ครับ ก็อย่าลืมครับผ่านไปมานะครับอาหารดีอาหารอร่อย พลาญชัยนะครับแวะมาที่ร้านพลาญชัย
หมูกระทะในตำนาน
หมูกระทะในตำนานยาวนานกว่า26 ปี อันนี้ก็มาผู้บริหารยุคของน้องจูนนะครับก็มาดูแลครับก็บริหารงานได้ดีมากนะที่เสียงโด่งดังไปไกลนะครับ และก็ อาหารดีก็ต้องพลาญชัยถ้าติดพัดลมดีก็พัดลมดูดควันของพัดลมโรงงาน Horse Power www.padlomdee.com นะครับติดต่อได้มาที่ลิงก์ข้างล่างนี้ได้เลยนะครับ